กล่องสุดท้าย น้องชื่อว่าน้องโอชิชิ อันนี้ไม่ได้เลือกแต่สุ่มมา ตัวที่อยากได้มีอยู่สองตัวชอบอยากได้ตัวนี้กับตัวนี้ แม่อยากได้ตัวไหน
ตัวกลาง
แม่อยากได้ตัวสีม่วงตัวนี้ อันนี้มีไก่ทอดเดี๋ยวมาแกะกันเลย หาที่แกะ ต้องแกะตรงนี้ใช่ไหม ใช่ โอเค โอ้ใหญ่มากเลยอะ
อืม
ไม่ดูการ์ดแกะก่อน
ไม่ลุ้นเหรอ
ไม่เราอยาก อย่าโชว์ได้ไหม
ไม่โชว์แอบดูเอง
โอเค
ตรงหรือเปล่าอ่ะ
ต้องใช่แน่ๆ
ไม่ใช่
โอ้อย่าพูดถึงดีหมดหวังเลย เราอาจจะได้สักตัวอุ้ยโอ้ย H ได้ตัวหน้ากล่อง
ตัว H
H
ตาวาวมากเลยอ่ะ
ใช่
ขอดูตาหน่อย
นี่ไง โปเตโต้หมุนได้
ขอดูตาน้องหน่อย โอ้โห
ตาแบบวาวมาก ขนมันจะเหมือนแบบเอาจากขนมันนุ่มมันจะหยาบหยาบแต่หยาบหยาบนิดหน่อย
อันนี้คืออะไรอ่ะ มันฝรั่ง
โปเตโต้
อ๋อ
ใช่แล้วอันไอ้ก้อนๆอันนี้รู้ไหมมันคืออะไร
ก้อนๆแม่จะไปรู้ไหม ก้อนๆไหนอ่ะ
เนี่ยไอ้ก้อนๆข้างล่างอันเนี้ย
ก็ตัวสุ่มเหรอ
เหรอไม่รู้สิ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไง ส้มเหรอ
แต่อยากได้ secret มากเลย
secret คงเป็นกระต่ายไหมหูยาว
ไม่มีอะไรเอ้ยนี่ไงมีการ์ดมีการ์ดมีการ์ดการ์ดน่ารักมากดูสิ
ใกล้เคียงนะ สีน้ำตาลที่เบลชอบ
แต่อันนี้มันสีส้ม
น้องชื่ออะไร
โปเตโต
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 น่ารักอ่ะ
น่ารักเนอะ